และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 555 นะครับ โอเคผมวันนี้ทำการจะมารีวิวฟุบุกิระดับ UR เป็น part 2นะครับในเซิร์ฟเวอร์รองนะ โอเคผมฟุบุกิผมก็อยู่พลังที่ 30 ล้านนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการไปปรับกลยุทธ์มาใหม่นะครับ ให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะ เพราะว่า ตรงไล่ ulti นะครับ ผมเปลี่ยนมาใส่เป็นทางด้านของฮีโร่นะครับ เพราะว่าจะให้ฮีโร่ทุกตัวนั้นมันไล่ ulti ได้นะ นอกจากเสียว่าเราไปเจอฟู part 2ไอ้กลยุทธ์ตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ทำงาน แต่เดี๋ยวต้องมาดูอีกหนึ่งทีนะครับว่าเราจะได้ทำงานหรือเปล่านะครับสำหรับไอ้กลยุทธ์เลือดเย็นตรงนี้นะ โอเคนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือผมใส่เป็นทางด้านของตัวสายอาวุธนะ ตรงนี้เลย ซึ่งตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนมาใส่เป็นฮีโร่ดูนะครับ มาดูกันนะครับว่าไอ้กลยุทธ์เนี่ยมันจะทำงานได้หรือเปล่า มา โอเคนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์ของในการสลับตัวฟูบุกิเนาะพลัง 30 ล้าน พลังโจมตีก็อยู่ที่2,600,000นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนเลือดก็อยู่ที่8,900,000โอเคมา เดี๋ยวขอพาดู ของหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปปั้นเนาะ มา ทักษะนะครับหน้าหนึ่งผมใส่เป็นทางด้านของแผ่นนรกนะครับเลเวล7นะ แผ่นนี้ถ้าเกิดใครมีเวล7แนะนำว่าควรใส่ทั้ง3แผ่นนะครับ เพราะว่ามันเป็น damage ต่อเนื่องนะ ใครที่มีนี่คือผมแนะนำว่าควรใส่นี่นะครับ3อันไปเลยนะ เอาแบบเน้นๆไปเลย เพราะว่าเวลามันระเบิดไอ้พายุมันเนี่ย มันจะโคตรแรงนะ เพราะว่านี่เป็น damage ต่อเนื่องไง พายุมันก็เป็น damage ต่อเนื่องเหมือนกันนะสำหรับฟูบุกิ อ่ะแล้วนี่ก็ใส่เป็นแทงทะลุนะครับเลเวล7นะ ต้านคิเลเวล7ส่วนหน้า2นะครับใส่เป็นต้านคิเลเวล7นะ แล้วก็เป็นแผ่นต่อต้านนะครับเลเวล7นะ อันสุดท้ายก็ใส่เป็นแผ่นแทงทะลุนะครับเลเวล7นะ โอเคอะ ตาเฉพาะก็5ดาวนะครับ ไอเทมเฉพาะก็ยัง2ดาวอยู่นะ เดี๋ยวรอวันที่อาวุธเข้านะครับ น่าจะสุ่มนะสำหรับอาวุธเฉพาะ3ดาว มันก็คือสร้อยคอ จินตนาการหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเท่อยู่นะสร้อยคอ โอเค อุปกรณ์นะครับก็ใส่เป็นจักรกลนะครับ เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ ดาวนี่คือก็6ดาวหมดทุกอันนะครับอันนี้นะ ส่วนดาวม่วงก็ทั้งหมด3ดาวทั้งหมด4ชิ้นเลย โอเคนะครับ ต่อไปการ buff นะครับ ก็ใส่เป็นโจมตีนะครับทั้งหมด3แผ่นนะ อันนี้ก็เป็นโบนัสต่อสู้นะครับ2แถวนะ speed 1แถว ส่วนอัพปรับแต่งก็ใส่เป็นโจมตีนะครับไป3แถวนะ แต่ว่าไอ้2อันนี้นี่คืออาจจะต้องรีในอนาคตนะ เอฟเฟกต์หลังก็เป็นอัตราคี ต่อไปนะครับการ buff สายพลังนะ แม่นยำนะครับ2แถวนะ อัตราต้านทาน1แล้วก็เลือดนะครับอีก2แถวนะ ส่วน option ก็ option ปรับแต่งนะครับ ก็มีตามนี้นะไอ้3อันนี้นี่คือเดี๋ยวค่อยไปรีทีหลัง เพราะว่ากุญแจหมด <laughs> กุญแจหมด โอเคออฟเราก็ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ ตรงนี้นะ ต่อไปนะครับเป็นการ์ดอันสุดท้ายนะครับ เป็นการ์ดระดับ B นะ เป็นนะครับอัตรา damage นะ2แถว เพิ่ม damage โบนัส1แถว โอเคมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าฟูกิวันนี้คือจะเฉิดฉายสักขนาดไหนนะ มา เดี๋ยวขอไปในศึกดวลตัวบัคเลยแล้วกัน หมาผมนะศึกดวลตัวบัครอบนี้ผมนะครับ ผมอยู่โซนที่3นะครับ เป็นทางด้านของแสงแห่งรักษานะ โอเคก็อยู่โซนเดียวกับแชมป์นะ JPR JRP นะ โอ้โห277 ล้าน พลังโคตรเยอะนะ โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะ มานะครับ คู่ต่อสู้ของเรา เอาใครดีอะ121 ล้าน101 ล้าน144 ล้าน โอ้โห เดี๋ยวขอดูทีม144 ล้านหน่อยนะครับ เป็นไงนะ ทีมนี้ไม่มีฟูบุกินะ แต่คิดว่าแฟตน่าจะเป็น part 2อ่ะเดี๋ยวลองหน่อยดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะพอสู้คนนี้ได้บ้างหรือเปล่านะ พลังก็ห่างกันประมาณ1ล้านนะครับ เพราะว่านี่คือเรา145 ล้านนะ อันนี้คือเขา144 ล้านก็ห่างกันนิดนึง อ่ะ ทีม line up นะครับก็จัดตามนี้นะ ก็เอาเป็นตัวเกวินนะครับมา buff speed ให้ตัวฟูบุกิกับเจ้าคิงนะ เพราะว่าให้เกวินเปิดก่อน เสร็จแล้วคิงเปิดตามนะ เป็นการ buff กระหน่ำแดง เสร็จแล้วฟูบุกินี่คือก็สาด skill ไปเลยนะ มา เอาเลยครับผมนะสำหรับคนนี้นะ มา145 ล้านปะทะ144 ล้าน โอ้โหห่างกัน1ล้านนะสำหรับพลัง มา ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แต่ว่าฝั่งเรานี่คือเป็นฝั่งเต่านะ speed เรานี่คือช้ามาก มา โดนเปิดก่อนนะครับ stun แถวกลางมาหนึ่งทีเตะยอดหน้าไอ้เจ้าโกเคเสือไปนะ โอ้แต่ว่า passive เขามานะครับ อ่ะ ยุงป่าหนึ่งที54 ล้าน damage มาทีมฮีโร่เราไล่ ulti นะครับ ไปแฟตใส่ไปก่อนหนึ่งดอก โอเคผมนับป่าไป3ล้าน damage แล้วก็เด็กดอกจิ้มไปหนึ่งทีนะ อันนี้นะครับเป็นกลยุทธ์ที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปนะ เป็นทางด้านของเลือดเย็นนั่นเองอ่ะคิง buff กระหน่ำแดง แล้วก็เจฟุนะครับทำการสาดไปหนึ่งดอกจากการและโจมตีนะครับ9ล้าน damage โอ้โหนะก็ถือว่าแรงได้อยู่อ่ะแฟดเขาแล้วทำการปราบหนึ่งทีนะ46ล้าน damage ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ มา จังหวะนี้ราชาซีฟู้ดน้ำตื้น โอ้ย520ล้าน damage หรือเปล่า แล้วไปครับผมนะเกวินทำการเตะก้านคอคิงไปหนึ่งที18ล้าน damage มาแล้ว passive มาผมนะเฮอริเคนรอบทิศ27ล้าน damage อ่ะเกวินเตะก้านคอไปหนึ่งที20ล้าน อันนี้เขามีฝูงยุงรับ damage นะครับ damage อาจจะเบาหน่อยนะ อาจจะไม่ได้แรงเวอร์ แต่ก็แรงอยู่ มาคิงกระหน่ำแดง แล้วหมาหัวจังหวะนี้ฟูบุกิเรา ยัดหน้าไปหนึ่งที โอ้ย63 ล้าน damage นะ เรียบร้อยผมนะฝูงยุงก็ยังไม่แตกอ่ะแฟดจ้วงซ้ำไปหนึ่งที44 ล้าน damage แตกหรือเปล่าแตกเรียบร้อยสำหรับฝูงยุงนะก็โดนไป นะเด็กดอกจิ้มไปหนึ่งทีผมนะ74 ล้าน damage อ่ะโอเคยุงบาดไปหนึ่งทีนะแถวกลาง28 ล้าน แต่ว่ายังยืนได้ชิวๆนะ แล้วป่าให้ผมนะแฟดทำการป่าไปหนึ่งที23 ล้าน damage โอ้โห อ่ะ โอเคตอนนี้ก็โดนพายุนะครับเราระเบิดเรื่อยๆนะ สังเกตนะครับที่ฝั่งศัตรูนะโดนพายุเรานี่คือหมุนรอบตัวเต็มไปหมดเลยนะ แล้วคือมันก็ระเบิดต่อเนื่องนะครับสำหรับไอ้พายุตรงนี้นะระเบิดแรงมาก อ่ะดูผมนะระเบิดจนไอ้เกวินติดโล่อะคิดเอาดิคือมันแรงจริงนะสำหรับไอ้พายุของฟูบุกินะแรงเวอร์ อ่ะ ฝ่ายนะผมนะป่าไปหนึ่งที79 ล้าน damage โอ้โหอ่ะ มา เริ่ม turn ที่2หมาผมนะคิดเป็นทำการเตะก้านคอเจ้าโกเกเสือมาหนึ่งที1,700,000แล้วก็ปาให้ผมนะไล่โจมตีจากเป็นสาตัวฮีโร่นะ โอเคอะแล้วป่าให้ผมนะพายุหนึ่งที20 ล้าน damage อ่ะโอเคแฟดปามหนึ่งที หมายผมนะแฟดลำมา40 ล้าน damage ไม่เท่าไหร่ มาเรียบร้อยผมนะโดนระเบิดตาสลับเกลวิน แล้วมาผมนะซีฟู้ด278 ล้าน damage แล้วป่าผมนะลูนเจาะไปหนึ่งทีก็เจาะไม่เข้าว่ะ ไม่เป็นไร แล้วป่าผมนะกิเว่นเตะก้านคอคีไปหนึ่งที55 ล้าน passive ไม่มานะครับไม่เป็นไร แล้วป่าผมนะคีทำการ engine กระหน่ำแดงมา เจฟุว่าไง เฮอริเคนไปผมนะยัดหน้าไป40 ล้าน damage คิงติดโล่หนึ่งทีแล้วก็ระเบิดต่อเนื่องและสลับตัว พายุที่มันหมุนอยู่นะ ระเบิดต่อเนื่องกันไป นี่ผมนะระเบิดต่อเนื่องโอ้โห แรงๆกันไปเลย โอเคเด็กดอกจิ้มไป มาเรียบร้อยผมนะซีฟู้ดนี่คือโดนระเบิดตายไปนะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวดูสถานะก็หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับสถานะนะ เดี๋ยวกดหยุดก่อนหยุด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 โอ้โหแล้วคิงโดนระเบิดตาย <laughs> เฮ้ยใจเย็นก่อนพี่ขอดูสถานะหน่อย นี่ผมนะสลับสถานะนะ มีไหมเนี่ย มันเป็นอันไหนอ่ะผมไม่แน่ใจนะมันมีหลายอันเหลือเกินอ่ะ ดูนะครับอันนี้นะ น่าจะเป็นพิการหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ่ะช่างมันละกัน แต่ว่าตอนนี้นี่คือโดนฟุบกิเรานี่คือระเบิดไม่ยั้งนะโอ้เรียบร้อยเด็กดอกล่วง เหลือยุงลายตัวเดียว ยุงลายตัวนั้นโดนเตะก้านคอจะตายหรือเปล่า อ่ะ มาคิงกระหน่ำแดงไปหนึ่งทีแล้วบ่ายผมนะเจฟุ เจฟุว่ายังไง ไปผมนะเฮอริเคนยัดหน้าไป9 damage อ่ะเดี๋ยวขอดูตอนที่มันระเบิดโล่ออกมานะครับน่าจะตายเลยนะเพราะว่าพายุมันเนี่ยก็ไม่เบาก็ถือว่าหมุนแรง นะหมุนที่นี่คือบ้านปิวเลย อ่ะ โอเคหมุน1ที17 damage ระเบิดไหมอ่ะยังไม่ตาย แล้วไปผมนะแฟดประกายแสงโอ้โหยังไม่ตายอีกยังมีโล่อีกนะ โล่มาหลายชั้นซะเหลือเกิน ก็ไม่เป็นไร อ่ะตายหรือยังเนี่ย ว่ามันยังตายยากตายเย็นอย่างไรเนี่ย โล่หลายชั้นเหลือเกินนะครับยุงลายนะ อ่ะยุงลายผมนะจ้วงมา1ทีอ่ะ29ล้าน damage ก็ไม่เท่าไหร่ หมายผมนะแฟดประกายแสงสับไป1ทีเรียบร้อยผมนะจบเกม อ่ะโอเคนะครับอยู่ดู damage หน่อยแล้วกันนะ damage นะครับเจฟุนะทำไปทั้งหมด 58% นะครับโอ้โหน่าทำไปเยอะมาก อ่ะ damage นะครับอยู่ที่690ล้านนะอันนี้นี่คือเป็น แบบยังไม่มีอาวุธเฉพาะ3ดาวนะเดี๋ยวรอวันที่อาวุธเข้ามานะครับจัดแน่นอนสำหรับเซิร์ฟนี้นะเพราะว่าตัวอาวุธดองเนี่ยมีอยู่ประมาณ90ใบนะ โอเคมา อีกสักหนึ่งคนไหมเอาใครเดีย ผู้พันติ่งเหรอ ผู้พันติ่งโอ้ก็มีฟุเหมือนกันนะครับเป็น part 2นะ โอ้ยอันนี้น่าจะตึงนะแต่คิดว่าน่าจะสู้ไม่ได้นะครับโอ้ยเพราะว่า speed เรานี่คือเต่านะ ฝั่งซ้ายมือนี่คือ ไม่มีตัวฟุบุกินะแต่ว่ามีโอ้โห มียุงรับ damage อะ ไหวไหมเนี่ยเรา หรือว่าซาตุดี ซาตุ121ล้านแต่ว่ามีฟุ part 2มีเจนอตด้วย เอาคนไหนดีเนี่ยเรา โอ้โหไปทางไหนก็มีแต่ตึงๆนะ โอ้โห อันนี้ไม่มีฟุอยู่คนเดียวอะ เดี๋ยวลองงัดกับผู้พันติงหน่อยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะแพ้ชนะก็ช่างมาแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวละครเรานี่คือก็ คล้ายๆกันนะ อย่าว่าแต่คล้ายเลยตัวละครมันเหมือนกันทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟดก็มีแฟดนะโกก็โก เด็กก็เด็กคิงก็คิงฟุก็ฟุเกลวินก็เกลวินโอ้โห อันนี้นี่คือเป็นทีมก๊อปปี้สำหรับผู้พันติ่งนะเอามา เอาเลยครับผมนะทีมก๊อปปี้กัน ขอจัดเลยแล้วกัน มา ไปผมนะโดนเบิร์ก่อนอย่างแน่นอนเพราะว่า speed เซิร์ฟนี้คือผมเต่าจริงนะ speed น้อยมาก มาเกมนี้นะผมนะเตะแฟดมาหนึ่งทีอะเรียบร้อยผมแล้วแฟดนี่คือคอหักกันไป แล้วไปผมนะไล่โจมตีไปหนึ่งที โอเคอะ ไปผมนะคิงเอนจิน กระหน่ำแดงมาหนึ่งที แล้วไปผมนะเจฟุ เฮอริเคนไปหนึ่งที4,300,000 damage มา แล้วป่ายผมนะกิฟวินให้คุณทำการเตะบ้างครับเตะเด็กดอกหน้านี้โอเคอาการคอหักกันไป แล้ว passive คิงมันทำงาน มา จังหวะนี้ผมนะพายุ ป่ายผมนะเฮอริเคนรอบทิศ43 ล้าน damage แล้วป่ายผมนะเตะเจฟูไปหนึ่งทีเรียบร้อยผมนะคอหักกันไป ulti ไม่ได้นะครับเจฟูนะเพราะว่าโดน stun ไว้เมื่อกี้ อ่ะ มาคิงเอนจินอีกหนึ่งที แล้วป่ายผมนะเฮอริเคนจากเจฟู ป่ายผมนะหมุนไปหนึ่งที64 ล้าน damage โอ้โห แล้วดูนะครับนี่มันระเบิดทิ้งนะ ระเบิดทิ้งนี่คือโอ้โหนะ อ่ะดูนะครับนี่นะระเบิดไม่ยั้งนะ damage ต่อเนื่อง แล้วหมายผมนะแฟดสับมาหนึ่งที62 ล้าน damage ก็ยังไม่เท่าไหร่ แล้วแฟดในคุงเอาบ้างหนึ่งทีโอ้ย17 ล้าน damage นะแรงอยู่ อันนี้คือแฟดแบบไม่มีของนะครับเป็นของปกตินะดาวเดิมไม่ได้อัพเลยอะอัพนิดหน่อยนะ มาเด็กดอกโดนระเบิดตายอุ้ย ล่วงเลยนะเด็กดอกนะตายเลย อ่ะ โอเคนี่ครับระเบิดต่อเนื่องกันไปนะระเบิดแบบไม่หยุดไม่ยั้ง โอเคโดนโกยัดน้ำหนึ่งที แล้วป่าผมนะแฟดในคุงสวน โอ้ยนะเจ็บๆแสบๆคันๆกันไป นี่ผมนะระเบิดทีนี่คือก็ติดโล่นะติดโล่แล้วติดอีกนะติดแล้วติดอีกติดแล้วติดอีกนะติดไม่หยุดไม่หย่อน โอเค65 ล้าน damage มา turn ที่สองครับผมนะโดนกิเว่นขอทำการเตะก้านคอเจ้าแฟดมาหนึ่งที อ่ะ22 ล้าน damage แล้วก็ทำการหมายผมนะกิเว่นให้คุงเตะอุ้ยรุนเจาะไปหนึ่งที แล้วเกวินนะครับทำการเตะ ก้านคอนะครับเจฟูนะ โอเคผมกลับมาอีกหนึ่งทีนะครับเมื่อกี้คือตีไปตีมาคือเกมมันเด้งไปเลยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะ อยู่ดีๆก็เด้งเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราขอเอาเป็นคู่ต่อสู้คนใหม่แทนก็แล้วกันนะเมื่อกี้ถือว่าไม่นับละกันเพราะว่าเกมมันเด้งเนาะ โอเคมาอันนี้นะครับมีพลัง121ล้านนะ118ล้านแล้วก็101ล้านเดี๋ยวขอเอาซ้ายมือแล้วกันนะครับซาตุนะ121ล้าน คนนี้ก็มีฟุบุกินะครับ part 2เหมือนกันนะแล้วก็มีเจนอตด้วยโอ้โห อันนี้นี่คือน่าจะตึงมือหน่อยนะ มา ซาตุจากเซิร์ฟเวอร์570เจอกันหน่อยนะครับจังหวะนี้นะแต่ว่าเขาได้เปิดก่อนนะก็ไม่เป็นไรมา เดี๋ยวโอเคนะครับผมอันนี้คือต่างคนต่างบล็อกกันไปนะสำหรับพายุหิมะโอเคระเบิดไปหนึ่งที แล้วหมาผมนะเตะ stun จากเกวินไปหนึ่งที800,000 damage มา โอเคนะครับไป แล้วโดนเจนอสนะครับเปิดมาก่อนหนึ่งทีโอ้โหนาสัวนะจังหวะนี้โอ้โห24 ล้าน ระเบิดเพี้ยโอ้โหแล้วโดนซ้ำอีกหนึ่งดอก แย่นะครับตอนนี้นะโอ้โห ระเบิดโคตรแรงนะครับเจนอสนะเอ้ยใจเย็นก่อนดิพี่มันแรงเกินดูดิ โอ้โห อ่ะไม่เป็นไร มา อุ้ย คิววินไม่ทันได้ stun เลยตายเลย เฮ้ย <laughs> แรงเกินไปหรือเปล่าเจนอสนะ อย่างแรง ไม่เป็นไรมา เจฟุล้างแค้นให้หน่อย หมาผมจังหวะนี้ฟูบุกิเฮอริเคน ยัดไปครับผมนะ68ล้าน damage แล้วป่ายผมนะ passive คิง ไล่โจมตีมาหนึ่งทีเพิ่มกระหน่ำแดงไปเจฟุขอไล่หนึ่งที ป่ายผมนะยัดหน้าไป79ล้าน damage โอเคอะ มีใครเป็นไรบ้างหรือเปล่ายังไม่มีใครเป็นไรนะตอนนี้ โอเคผมนะ59ล้าน damage จากแฟต อ่ะแล้วก็ซ้ำไปหนึ่งที โอ้ย73ล้านอะ แต่ฝั่งเขานี่คือ เลือดมันแทบไม่ลดเลยนะหนาเกินนะซาตุนะ ทีมอย่างหนา แล้วไปผมเด็กดอกจิ้มซ้ำไปหนึ่งทีอ่ะ4ล้าน damage แล้วหมาผมนะโกโต stun ไม่เป็นไร อ่ะเหวไฟผมนะยัดหน้ามา10ล้าน damage อ่ะโอเคผมนะแฟดทำการกระซวกไปหนึ่งที133ล้านหรือเปล่า อันนี้คือแฟดแบบของกากๆนะแต่ damage นี่คือก็ถือว่าแรงทำเป็นเล่นไปเลยนะโอ้แรงเอาเรื่องอยู่ อ่ะซ้ำไปหนึ่งทีนะผมจากแฟดนะ129ล้าน damage โอเคแล้วหมาผมนะ rune เจาะไปหนึ่งที แล้วก็ฟูโบกิของซาตุนะยัดหน้ามา โอ้โห21ล้าน damage โอ้อย่างแรงนะซาตุนะแรงมาก แล้วไหนคงจะยืนไหวไหมเนี่ยโอ้โห อ่ะ โอเค ไป หมาผมนะเจนอสจูอาร์ระเบิดเผากระท่อมหนึ่งที โอ้โห20ล้านระเบิดเพี้ยอุ้ย หายเกลี้ยงเลย โดนทั้งระเบิดไอพายุหิมะนะครับโดนทั้งระเบิดเผาไหม้นะเฮ้ยแรงเกินไปหรือเปล่าซาตุไม่ไว้หน้าไหนคุงหรอมา จังหวะนี้ผมนะไหนคุงบอกขอเอาจริงหน่อยไปฟูโบกิยัดหน้าไป29ล้าน damage โอเคอ่ะเด็กดอกจิ้มไปหนึ่งที มา จังหวะนี้ผมนะซาตุทำให้ในคุงนี่คือของขึ้นนะโอ้โหบังอาจ บังอาจมากระเบิดแรงเกิน ซาตุเราอุ้ยเด็กดอกล่วง เดี๋ยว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 ซาตุ ใจเย็นก่อนดิ มันเล่นแรงเกินนะซาตุเนี่ย โอ้โหแล้วเหลือคิงกับแค่ฟูบุกิ2ตัว เฮ้ย ใจเย็นๆก่อน จะตีตายไหมเนี่ย โอ้โหยัดหน้ามาหนึ่งทีคิงน่าจะล่วง อ่ะโอเคผมนะติดโลกกันไป โอ้โหไหวไหมเนี่ยเรา ทรงนี้ เรียบร้อยผมนะไปคิงกระหน่ำแดงก่อนตาย ไปผมนะบัฟกระหน่ำแดง อ่ะ ไปผมนะเจฟุยัดหน้าไปผมนะเสียเป้าหมาย36ล้าน damage อ่ะ ยังไม่มีใครตายนะ โอ้โห อ่ะเด็กดอกจิ้มมาหนึ่งที1ล้าน ล่วงไหมโอ้ยังไม่ล่วงนะครับโหหนาเกินพี่ ทำไมพี่มาหนาจังเลยวะเนี่ยโอ้โห อ่ะ หมาผมนะโดนเจน้อยอีกหนึ่งที ยัดมา23ล้าน damage โอ้โห เรียบร้อยผมนะ โดนซาตุตบร่วงเลย โอ้ damage ซาตุนี่คือมันแรงเกินนะครับ ไอเจนอตนะ โอ้ยแรงเกินหรือเปล่าพี่ นี่ผมนะซาตุนะ โอ้โห แรงเกิน free to play มันใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่ free to play นะตอนนี้นะ โอ้โห อ่ะ สำหรับคลิปการรีวิวตัวฟุบุกิ part 2ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวเรามา test อีกหนึ่งทีก็คือตอน อาวุธเฉพาะมันเข้านะ เพราะว่าตัวอาวุธนี่คือก็เตรียมไว้ทั้งหมด 91ไปนะครับ ก็ได้ทั้งหมด 1 ชิ้นนะ ก็เดี๋ยววันที่อาวุธเข้าเดี๋ยวเรามาจัดให้ดูนะครับว่า damage มันเนี่ยจะต่างกับตอนที่ไม่มีอาวุธเฉพาะหรือเปล่านะ อ่ะโอเคนะครับ ตอนที่ไม่มีอาวุธเฉพาะนี่คือ damage อยู่ที่ 800%นะ แต่ว่าหลังมีนี่คือกี่เปอร์เซ็นต์นะ น่าจะพันไหม อ่ะ 1,000%นะครับ ก็เพิ่มมาประมาณ 200%เนาะ โอเค อ่ะก็เพิ่มมาประมาณ 200%นะครับ หลังจากที่มีอาวุธเฉพาะเนาะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกหนึ่งทีก็คือตอนที่อาวุธเข้าแล้วกัน โอเคผมนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย